นะครับผมสวัสดีครับ เสือหมักพี่น้อง ตัวนี้ผมสิเฮ็ดแบบว่าเป็นน้ำหมักเอาเลย บ่ได้แบบว่าใส่เนื้อแล้วก็มาหมัก ผมสิปรุงในน้ำหมักแล้วก็เอาเนื้อเสือซอยเนื้อเสือเขา แช่เลยครับ มันค่อยสิเข้ากันนะเพราะว่ามันหลาย มีแต่เสือฮ้องไห้ครับตัวนี้ ถ้านี่ก็ออกจากฟรีซมาหันพี่น้อง ออกจากฟรีซมาหันสิมาปรุงครับผม ก้อยแซ่บๆกับวันคล้ายวันเกิดผุนแจ่วขม บ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดเลย นี่ค่าชาร์จแบตอยู่ครับ เดี๋ยวจักหน่อยพี่น้องเพิ่นก็มาดอก เดี๋ยวผมสิมา ย่างสะดุ้งเนื้อเสือรอเพิ่นเดี๋ยวสิมาปรุงเต้ครับผมเดี๋ยวสิมาแบ่งให้ป้าเพิ่นนำเพิ่นว่าบ่ใส่พริกเพิ่นว่า นี่ครับผมทางก็เป็นบรรยากาศ นี่ Happy Birthday ครับผม เดี๋ยวสิมีลูกชิ้นมีข้าวปุ้นครับผมขนมจีนนั่นล่ะ นี่ ครับ ข้าวกำพี่น้องในง่าหอมๆปีกไก่ทอด ลูกชิ้นทอดครับผมน้ำจิ้มแซ่บๆ31 ปี กับ14 ปีครับผมจีโน่ นี่ครับผม เนี่ยมันเกิด วันที่18แต่ว่ามาจัดเมื่อนี้ครับผมจัดวันศุกร์ จีโน่เกิดวันที่19 18กับ19เลยไล่กันเลย <laughs> นี่ครับผมเดี๋ยวหาเบิ่งน้ำยาขนมจีนกัน ครับ น้ำยาขนมจีนข้นๆครับผมตีนไก่ซุปเปอร์ตีน ป้านี่เป็นป้าเป็กจ้าครับผมป้าที่ว่าผมตกมาละ คนๆเลย3ตัวเลยปลาตัวสำแขน น้ำยาข้นๆ ที่แม่เราเฮ็ดครับผมเดี๋ยวผมก็ หน้าที่ก้อยย่าง ตีไปก่อนพี่น้อง ครับผมเต็มเตายาเลยเนื้อเสือครับผม เรื่องดีละ เต็มเตาเลย นะครับบัด ได้เวลาแล้ว ผงนัวครับผม ใส่หลาย ใส่หลายแซ่บหลายครับผม จบด้วยพริก แถม น้ำปลา แต่ผมใส่เคี่ยแล้วล่ะ จักหน่อยก่อน แล้วก็ ข้าวคั่วครับผมมักขี้เพียพี่น้อง เป็นคนที่มักข้าวคั่วเนี่ยจักหน่อย ผมว่ามันหอมดี โอ้ยเบิ่งติล่ะ เฮาแช่ขี้เพียสิออกสีอันนี้เลยพี่น้อง โอ้หอม ไม่หิวข้าวว่ะ อิหยังถูกหยัง
ฮะ
ถูกหยัง
เจอใช่ละ
เหรอ ข้างนอกเนาะ มันบ่พอคือบ่พอบี้ใส่บี้แล้ว ซีมเบิ่ง
เนี่ย
ว่า
นี่อยู่บ่เจ๊
ฮะ
เนี่ย
เฮ็ดหยัง
โอ้ยปลาแซลมอนมา
มีซ้ำนั่นแล้ว
แม่ไม่ขาดอยู่บ่
จ้าตรงนี้
ใส่ถาด
ปรุงยากเดี๋ยว
ถาดใหญ่
ปลาเราจังหน่อยครับ
ง่ายจังไดล่ะ มันกระถาตัวนี้มันก็ง่ายอยู่ว่า
แห้ง หน่อยหนึ่ง
เฮ็ดตัวนี้มันใหญ่บ่กับแหม
ครับ ผงนัว
อยู่บ้านเจ้าของมันก็มีตลอดอันนี้แหละ
ก็
เดี๋ยวจะบ่ได้อาบน้ำ
เนี่ย
ที่มาอย่างนี้มัน
เอาก็ว่ามันแล้ว ก็มันแล้ว ตั้งแต่แม่ไปเบิ่งซีมอนนกอาบน้ำ
เฮ็ดกับข้าวกับน้ำมันสิไปทางไหน
มันแล้วมันแล้ว
คือสำหรับคนบ่กินเผ็ด สั่งไว้พิเศษว่าซั่น
เนี่ยเราต้นน่ะ
ย่างก็ต้องใส่ผัก ใส่อีกจักหน่อยหามาขวด โอเคครับ เรียบร้อย สำหรับคนบ่กินเผ็ดนะบาดนี้ มันจังสิบ่ได้ ผักเลย หอม นกลายเด้อพี่น้องบ่แม่นน้อยๆเด้อบางทีล่ะ โถกใหญ่เลย แต่ก็แซ่บคือเก่าครับผม จิโน่จะเอาไป
เนี่ยเราบ่ลูก
เดี๋ยวตักให้หน้าเพิ่นครับ นี่ โอเค นี่ก็เรียบร้อย เหลือแต่ย่างครับผม ก็แซ่บหอมๆ แบบลูกอีสานในต่างแดนเลย ทางกับคนกินบ่เผ็ด เอาจอหนึ่งครับผม นี่ทางขย่างครับ ยอดเลยหอมๆเริ่มหอมแล้วเด้นี่ เดี๋ยวจังว่ากันอีกครับผมบัด นะครับ เริ่มสิได้แล้ว นี่ ปลาถือว่าล่ะ
สิเบิดแห้งแล้วเนาะ
ขนมเค้กอะไร ฝอยทองกับอันนี้ครับ มะพร้าวอ่อน
มันตรงๆเด้อ
นี่ทางนี้เริ่มมาแล้ว
กินได้เอาเบิด
ฮะ กินได้หมด พี่เลย เดี๋ยวก็ซอยแล้ว
ร้านใจเวลาพิเศษบ่ได้ใส่แม่นบ่
นะ
ไอเนี่ย
บรรยากาศบรรยากาศ
นาวก่อนนาวก่อน
นี่ครับ
มันไซส์ขนาดเดียวกับ หมูหันลูกลง
นะครับตัวนี้เป็นปี้ครับผม
ปลาดำเรากินได้เบิด
ปี้กรอบๆกินกับข้าวปุ้นขนมจีนแซ่บพี่น้องลองมา
แก้วไหมสุดยอดเลย นี่เด้ มาบ้านมาพี่เจ้า
เริ่มสิได้แล้ว สะดวกไฟร้อนๆแรงๆนะครับ สะดวก ซอยเลย
กระป๋องตะวัน
ไป แต่ตอนนี้
มันคืออร่อยเนี่ย ปลาแดก ปลาแดก ปลาแดกมันแซ่บมากนะ กินไม่ได้เหรอ มีขาย
อะไรนะ คือปลาร้า
แม่ค้าว่ามีขายเลยว่าซั่น
อะไรคือปลาแดก
คุยไม่เป็นเหรอ คุยยังไง
ขายกับไปเจอไปอยู่สองถุงสามถุงก็จะกินได้ กรดไหลย้อน
หอมเลย
จำเลยใช่ไหม เออ ต้องจังซั่นเราจะหมอสม
เดี๋ยวหนูกิน กินทำกินกระป๋องเสื้อนะหนูนะ
โอ้ยอะแค่เรากินเนอะ
Come on, come here. How was the school? Huh?
ใครเจ็บต้องกินหนู ช่วงขาดสกลว่า
ซิมซื่อๆ ของอะไรหรอ
อย่าพลาดอย่างเดียว
กินแล้ว กินแล้ว เดี๋ยวขา
กินอะไรอ่ะ กินอะไร
กินแล้ว มาเนี่ยแซ่บแม่งสมบัติเราสอนสดบ่
เป็นยังไงก็ไปสั่งเขาก็จัดการให้เลย ปกติเขา
ต้มปีกไก่เบิดแล้วบ่แม่ถามแม่
ปีกไก่มีอะไรที่ต้องกิน
เอาออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟ นี่เรียบร้อย เอาป้า ป้า เนาะ ไป นี่ครับ เริ่มแล้ว แซ่บในกัน
มากับบ่มีโอ มันจะมี
ตำบักหุ่งพี่น้อง ใส่หอยนะครับ เออ
สีตำบักหุ่ง
จังแบงไป
แม่จะใช้ก็ตำบักหุ่ง จะข้าว
ครับ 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 พอแซ่บ
มันย้อนแสงบ่
เจียวของผม
เอามาผีก่อน มาถ่ายรูปก่อน
ตำบักหุ่งใส่บักกอกมันจะบาด
แซ่บคักแซ่บแน่ อันขึ้นเลยเบิดแล้วบ่
ข้าว
เอาเพิ่นไปแต่ปีไม่ได้ใส่แล้วติ
มาครับ มาแล้ว มาแล้ว คุณ เอ้า
จัดได้สวยเลย
เดี๋ยวของเขาออกแบบ
หวาย หวาย
ของแท้นะครับ
ว่าได้มีเงินเนาะ ไอ้กลัวก็
ขนมจีนพี่น้อง
เออ
นี่ใส่ปีน้ำ
มันมีเรื่องเหมือนเพิ่นว่า เพิ่นว่าได้ เพิ่นว่า โอ้ ว่าได้
เรื่องมาต่อตอนปลาเผือก
มีนอนในอ่างอยู่
นอนในอ่างแล้ว ตายังเขียด
นี่เลย
นะครับ มันเดี๋ยวเนี่ยเสียอยู่ เอามาซอยให้เกียรตินะ มันหมดแล้วนะ มาแล้ว มาแล้ว แซลมอน แซลมอน น้องซอยมาครับ ปลาทาเลย นี่ตัวนี้เป็นสดๆ เลยครับ ซาบิสดๆ เลย มาผสมซอสเอา มาปั๊บใส่ปั๊บเลยเนี่ย เอิ้นตาเนี่ย มันบ่ทันได้กินเด้นั่น ที่ตา
เอาตา
มาใส่กับอันนี้ด้วยครับ
มาเปิดงานจุบ่
เดินมา
แล้วเขาหย่ำตัวนี้มันก็ดึงไว้นี่
เอ้ย คุณพี่น้อง
กลืนลงไปพอแห้งแล้วยังไม่กล้าดึงไว้อีกนะเลย
ตบด้วยอันนี้เย็ดใน
เรายึดอยู่บ่
ได้ดิ คือบ่ทำมาอยู่จุ
แซ่บเลยพี่น้อง
กินบ่ได้
ลีลาได้ดินี่มาหอดเลย ตบด่ากี่บาทเลย
กรอบๆ เลย
เจ แล้วบ่มี
น้ำอะไร น้ำฮ้อนน้ำเย็นไหม
น้ำเย็น
ป้าซุกไปทางพุ่น
สุดๆ ทางพี่ ทางพี่ เออ นั่นละ นั่นละ
เออ ทางพี่ ทางพี่ แล้วก็ซุกมานี่ แล้วจะไปยังไงเว้ย ซุกไปสุดว่าตัวแล้ว
ทางพี่พุ่น ทางพุ่น
ของมันเกิดที่หนอไว้ใส่
ที่หนอบ่แม่นกันในห้องบ่
ต้องเสียง
ย่างออกมาอยู่หั่น
เป็นตะข่อยดิ
โอ้ ลูกชิ้นทอดมันเป็นตาแซ่บ
แม่ก็ได้ทอดให้ใหม่อยู่เบิดบ่ล่ะได้สุดเลย
ฮ้อนๆ เนี่ยมันแซ่บมันกรอบ
แม่น
นะครับ
ขอบคุณกินไปแล้วแม่ห่อให้
นะครับ นี่
นี่กินไหนดี
จุ
ลาวพี่น้อง
มันสมัยใหม่
เขาเอาปลามาแลก มาแลกเสือ
เอาปลามาแลกเสือ
สลัดน่าเกลียดนะ
ปลา คือตอนใหญ่เลย สี่เหลี่ยม
แม่เฒ่าแม่เกต ไอ้เกต ไอ้แม่ไม่มี
มาตอน
ใหญ่ครับเถอะ
คือแบบใด คือไม่ได้กินหรือคือ
เอาจุ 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 ปลา ปลา ทั้งจุ
กินบ่เป็น
นี่จะเริ่มโต
กรุงเทพ
นะครับ
ตะก้อยกุ้ง ก็ต้องกินสั่นคนกรุงเทพ ก็
นี่อะไรอยู่เนี่ย
เป็นไงได้นอนไหมหมอนนอนไหม
พี่เป็นคนตื่นยากนะ
แต่ว่าเขาคนเล็กอยู่เขายังไม่ มาเดือนกว่า 2 เดือน เริ่มตามองเห็นแสง
เออ อย่าเพิ่งคุย อย่าเพิ่งคุย
แต่ที่ลูกก็มี
ปากคนละน้ำ น้ำบ่นี่
นี่จูกัน
เก็บของ
เอา เนี่ย เอา เรียกจอเรียกจุ
อาริกาโตโกไซมัส
เปิดขึ้นมาแล้วก็
เอา
คือใหญ่แห้งเลย
ตัวนี้ยังฟางใหญ่อยู่บ่เดียวนี่
ตัวนั้นท้องเลย
โอ้
จิ้มหลายบ่
ตัวนี้บ้างตัวนั้นนะ
เอามาบ้างนะเถอะ
คุยได้หลาย
เบอร์นี้ตอนบ้างเพิ่นว่า
ตอนบ้างเนี่ย
ตอนแบบว่าดีข้ามมุมเลย
โอ้โห พี่แบบโมโหมากเลยอะ เด็กกำลังนอนอยู่แล้ว
นะครับ
แบบเหมือนเปิดเตา
เดี๋ยววันไหนเปิดให้ไปเยี่ยมบ้านก่อน
พี่เปิด
ตอนนี้หรอ ยังไม่ตอนนี้ให้พี่แอนมาเปิดก่อน
เปิดได้ เปิดแล้ว ได้อยู่ ไปเยี่ยมได้แล้วตอนนี้ พี่ไม่ได้
ยังไม่ไปหรอก เขาเล็กอยู่
ครับ ครับ ครับ
พ่อบอกว่าไม่เป็นไรไปเยี่ยมได้เปิดบ้าน
ล้างมือล้างมือ
อากาศครับผมนะครับ
โอ้ที่หนูว่าดาวอีก
ครับ
เป็นมวย
เออ อันนี้ไปเรียนอะไร
เขาแขนน่วมแล้ว
ก็เป็นมวย
อันนี้เป็นโค้ชแล้วใช่ไหม
พูดถึงว่า
เออคนเลยเออเอาแบบ
สังเกตการณ์อย่างเดียวเนาะ
ของนก
คุณหล่อ
อยากไอร้านว่า
แซ่บมาก
ไม่ได้เป็นใช่ไหม
แต่ว่ามีความเสี่ยง
เบิร์ดไฟ
แต่ว่ายังไม่เป็นซี่กูซี่
เจ้า
เบิร์ดไฟดอกกระบาโหลด
เพราะว่าน้ำหนักแม่กุ้ง
มีดีอยู่มีไฟอยู่
เดี๋ยวไปรอเป่าเค้กพี่น้อง
หมดแล้ว
แดกไปกิน
ไป ให้ไปกินไป
หนึ่ง
กินเอาได้คน
กินเนี่ยอร่อย
ไปกินสามตอน
ลิลี่ว่าก่อยว่าลิลี่
อิซุกุชิ
ซื้อไม่ใส่ใบ
อิชิอิซุอิชิ
เออได้จูนบ่
โอ้ยจะมาจุ่มลงหางเดี๋ยวเห็นบอลลูนยาวหัวนะ
มันหลุดเนาะ
ภาพ
ยำน้ำไปแล้วเนี่ย
ใส่สอง
ตัวตัวบ่แห้งตัว
ทั้งจูทั้งหนึ่ง
แกบ้านแบบนี้เลย
โทรบอกมันแล้วนี่แหละผมโอ้ยตกซะหน่อยเขี้ยเพชรบ่เดียวตะเกียบ
นั่นแหละข้าวเลย
บ่แห้งเท่าใดดอก
สูก้อยปลาได้เยอะบ่ ย่างไว้บ่
บางคนก็บ่ใส่ตัวนี้ก็ใส่ตัวไหน
เออเขาใส่ตัวนั้นแล้วก็จิ้มซอสซอสเขาบ่ได้ผสมดอกไม่ผสมซอส
กินปลาดิบเยอะบ่ เพิ่งกินปลาดิบ
สิบซ่าเดี๋ยวไปเป่าเค้ก
เอาอีก
นะครับ ได้เวลาแล้ว เป่าเค้กแล้วเป่าเค้กแล้ว
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. จะเป็นหลอกเป่าสิเป่า
เดี๋ยวถ่ายรูปกัน
เปิดไฟที่ได้
เอาเอาเนี่ยเอา
ยังล่ะ
เป่า
เอา
Happy birthday ค่ะ
อากุชิบังหน้าแม่
แม่ก็เห็นหรอ คือ จูปฏิบัติจ้ะ
นะ
มาก่อนหมู่เลยว่านี่แม่
อิหยังล่ะนี่
มาก่อนหมู่เลยว่า กินน้องกินมาไม่ถูก อันนั้นน้องเมียดก่อน
เบิ่ง ดีดปาก ดีดปากคน ดีดปากเบิ่ง ยองๆ นี่
โอ้ เดี๋ยวกลางไหนคุณบ่เรียกกระเป๋าคุณ
ครับ เดี๋ยวสิเปิดเพลง พากันร้องเพลงแล้วจักหน่อย บรรยากาศ บรรยากาศ ตัด ตัด ตัด
แกหนูเอาก่อนเพื่อนเลย โอ้ จกดากก่อน
โอ้ มันยองคนเดียวเลยบ่
คนนะ
มักตัวใดนี่ มักตัวใดสองอันนี่
มักตัวนี้ก่อน อุ้ย เบื่อแล้ว
โอ้ กินดู
โดนที่ปากน้องเบื่อแล้วเพิ่นว่า
เออ เอา
เนี่ย
ไฟแช็กเจ้า
อะไรกินบ่อยๆ มันก็เบื่อ
แนวหนึ่งคือบ่เบียร์
มันตกหอดท้องแน่นอน
ทักอูด ทักอูด ลิลี่
กากแอมอูด
แม่เด็กแนวเลย
โอ๊ย ไปให้แน่นี่ เดี๋ยวระวังสง มันหน่อยแห้งแท้
ครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาเปิดเพลงแล้ว เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน